กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหน
สนับสนุนโดย Krispy Kreme Cinnabon Bulgogi Brothers Pie Face
เจิ้งโตแกรนด์ภัตตาคารอาหารจีนและซีฟู้ดสไตล์ฮ่องกง อาหารเลิศรสวิวสวยชั้น 37 โรงแรมอนันตราสาทร ซินยาซาซี่ร้านอาหารอิตาเลียนอร่อยระดับตำนานส่งตรงจากประเทศอังกฤษชั้น G ศูนย์การค้าสยามพารากอน
เนตรเฉลียงอะไรจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะวันนี้จะมาเนตรเฉลียงอะไรจ๊ะกับน้องโตศักดิ์สิทธิ์ค่ะเอ๊ะจะน้องโตที่ถูกต้องไหมแต่จะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่แต่คนนี้รักจริงๆเอ๊ะจ๊ะเอ๋
อุ้ย สวัสดีคร
สวัสดีค่ะน้องัโต
บโอ
เมื่อกี้เดินเข้ามาแอบฟัง
ครับ ครับผม
เพลงอะไรใหม่ปะ
เพลงใหม่ครับเพลงใหม่ครับ
เพลงใหม่เหรอ
ชื่อเพลงว่ารักจริงๆครับ
แล้วจริงๆ
รักจริงๆครับเมื่อก่อน8 ปีที่แล้วเรารู้จักกันครั้งแรก
ค่ะ
อ่านปากของฉันนะ ว่ารักเธอ
โอ้ สลาย
อยากจะพูดอีกครั้งว่ารักเธอ8 ปีผ่านไปครับเอาความรักมาให้บอกว่ารักจริงๆบอกว่ารักจริงๆเอามาให้เธอคือรักจริงๆยินดีให้เธอเก็บไว้จริงๆ
มองหน้าพี่มองหน้า เพราะว่า
ไม่ได้มีเลสไหน
เดี๋ยว ก่อนในเพลงนี้
ครับ
จำได้ว่ามีอีกเพลงหนึ่ง
ใช่
ซึ่งดังระเบิดไปแล้ว
ก็ ซึ่งถัดมาอีก2 ปีเราออกอัลบั้มชุดที่2ของเราเมื่อปี 2009 เราขยับขึ้นมาขึ้นขยับเลเวลขึ้นมากลายเป็นพูดได้แค่รักเธอรักเธอ
อ่ะเพลง
มั้ง
มั้ง
เมื่อก่อน
ไม่เอาอ่ะมันไม่แน่ใจยังไงก็ไม่รู
ใช่แต่ มันก็ก้ล้าขึ้นแล้วไงครับ
ไม่ใช่กล้าขึ้นแบบกำลังเคิมๆอย่างเงี้ยพูดได้แค่รักเธอมั้งหมดเลย
อ๋อ มันเป็นการเดินทางครับจนมาถึงชุดนี้เนี่ยเพลงแรกซิงเกิลแรกอะไรของชุดใหม่นะครับชื่อเพลงว่าฝากมากับดวงดาวเธอยังอยู่ตรงนี้ อยู่ในหัวใจของฉันยังคงเป็นทุกๆสิ่ง เธอยังเป็นความรักที่ยังงดงามทุกครั้งยังคงเป็นทุกๆอย่าง และแม้เราอยู่ไกลลับฟ้า แต่ความรักนั้นยังคงเดินทาง ส่องมากลางหัวใจ
ส่งผิดหรือเปล่า
ฝากมากับดวงดาว รักจ ริงๆเอามาให้เธอคือรักจริงๆยินดีให้เธอเก็บไว้จริงๆไม่ได้มีเลขไหน
เดี๋ยวนะมันมีมิวสิกวิดีโอ
ครับ
รักจริง
ครับเข้าไปดูได้ใน YouTube search คำว่า
ๆอะไรคะ
รักจริงๆครับเขียนเต็มๆรักจริงๆไม่มีนะเลยครับรักจริงๆครับรักจริงๆเอามาให้เธอคือรักจริงๆรักจริงๆอ่ะเป็นซิงเกิลล่าสุดที่ออกมาเดือนกุมภาพันธ์ในปีนี้เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนใช้เพลงนี้กันเป็นเพลงบอกรักคุณรักใครจริงๆก็ไปบอกเขาเลยรักจริง
รักจริงๆไม่มีนะนะ จริงๆแล้วเพลงในอัลบั้มเนี้ยมีแค่2เพลงไหมหรือว่ามีเยอะกว่านี้
ๆครับ ไม่เป็นอัลบั้มเต็ม 12 เพลงแล้วเราบินกันไปทำที่เมลเบิร์นผมรู้สึกว่าผมเป็นศิลปินที่โชคดีเพราะว่าผมมีทั้งผู้ใหญ่ทีมงานรวมถึงค่ายเอง BC Tero เองที่แบบสนับสนุนเต็มที่เขาก็เลยลงทุนเต็มที่กับอัลบั้มนี้เอาเต็มที่เลย 12 เพลงเต็มๆไปทำเป็นโปรดิวเซอร์ฝรั่งด้วยอัดเมืองนอกด้วย
ต่างชาติอีก
ต่างชาติด้วยครับไปทำเมืองนอกหมดกันเลยเพราะว่าเราต้องการให้ผลงานออกมาดีครับ
โอ้ย คือซีเรียสอะทำให้ดีที่สุดอะไรที่สุดแล้วก็ทุกคนที่เป็นโปรดิวเซอร์ใช่ไหมคะอันนี้ของคนไทยมีใครบ้างคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ชุดนี้เราทำกัน3คนครับมีผมแล้วก็มีคุณโปโปชานุกูลร่วมกันนะครับเราแต่งเพลงที่นี่เราก็ไปที่เมลเบิร์นกันแล้วเรามีโปรดิวเซอร์ฝรั่งชื่อว่าชาลส์ฟิชเชอร์คุณชาลส์ฟิชเชอร์เป็นโปรดิวเซอร์รุ่นใหญ่มากเป็นคนทำ
ค่ะ
Air Supply
เหรอ
เป็นคนทำ Savage Garden เป็นคนทำอะไรเงี้ยครับ
เว้ยเลิศนะ
ใช่เป็นคนทำ Olivia Newton-John อะไรเงี้ยครับ
เมื่อกี้พี่ฟังเพลงมันก็กระจึกกระจักนิดเดียวเองอะอยากฟังท่อนหนึ่งได้ปะ
ครับผม ได้ครับ รักจริงๆครับ
รักจริงๆค่ะ
รักจริงๆแบกใจมา
มองมั่งก็ได้
ให้เธออยู่ เปิดประตู <laughs> รับมันหน่อย
นี่แดนเซอร์
ขอร้องนะช่วยรับเอาไปรักจริงๆเอามาให้เธอคือรักจริงๆ
จริงหรือเปล่า
ยินดีให้เธอเก็บไว้
เก็บไว้แล
จริงๆไม่ได้มีเลสไหน
้ว
มีแบบ
อย่าเอาคืนนะอย่าเอาคืนนะ
<laughs> รักจริงๆเอามาให้เธอวันนี้จริงๆยินดีให้เธอเก็บไว้จริงๆ เพียงแค่เธอรับไว้
ละลายละลายละลายรับเต็มค่ะ
เต็มคำเลยครับ
เต็มคำ
ครับ
น้องโตคะน้องโตยังเป็นอะไรที่ไต้หวันน่ะเราไปเรียนก่อนใช่ไหมแล้วก็มีแฟนคลับเยอะมาก
ครับ คือผมเคยไปเรียนที่ไต้หวันครับไปอยู่ที่นั่นปีหนึ่งผมต้องการจะเรียนภาษาจีนครับผมก็เลยหยุดงานที่นี่เพื่อไปอยู่ที่นั่นปีหนึ่งบางคนคิดว่ามันง่ายๆว่าเดี๋ยวเรียนที่นี่เอาเดี๋ยวค่อยมาร้องเพลงจีนก็เดี๋ยวแปลเขียนภาษาไทยแล้วร้องเลย
อ๋อ ไม่ได้
คุณต้องลงทุนคุณถึงจะได้ในสิ่งที่คุณอยากจะได้ผมเลยยอมหยุดปีนั้นเลยเพื่อจะไปจีนเพราะว่าผมต้องการจะเรียนภาษาจีนล่าสุดเราเลยมีโอกาสได้กลับไปเล่น งาน KKBOX Music Award มันเป็นงานประกาศรางวัลเพลงจีนแบบมีแต่ศิลปินที่เป็นไต้หวันหมดเลยครับมาร้องกันเพราะว่าเป็นเพลงไต้หวันหมดก็มีผมเป็นศิลปินไทยคนแรกที่ได้ไปร่วมงานนี้ครับเราก็ได้ถือโอกาสร้องเพลงไทยแต่เอาเพลงไทยมาแปลเป็นจีนร้องด้วยครับ
โอ้ยเป็นยังไง ภูมิใจนะ
ขอบคุณครับ
ภูมิใจแทนคุณพ่อคุณแม่มากคุณพ่อก็เนาะ
<laughs> โอ้ขอบคุณครับ
คุณพ่อก็อยู่ในวงการ
ก็มัน
ศิลปินในวงการเพลงมานาน
ได้จากคุณพ่อครับเพราะคุณพ่อเป็นคนสอนเองว่าทำอะไรทำจริงจังทำให้ดีครับ
ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณพ่อนะ
ครับ
คุณนครน่ะนะคะ
ครับผม
เรียกว่าอยู่วงแกน X มาคุณพ่อก็ยังเป็นคุณพ่ออยู่อย่างนั้น
เปิดโล ใช่ครับ
คือเรียกว่าทุกคนไม่มีใครรู้จักตั้งแต่เด็ก เด็กปัจจุบัน
อ่า
จนถึงเห็นไหม โอ้โหใช่เพลงนี้รุ่นพี่เลยอ่ะไม่ใช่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 ลืมไปลืมตัวไม่เคยได้ยิน
พูดอย่างนี้จะบอกอายุ ครับ
no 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 ไม่เคยได้ยินเพิ่งได้ยินครั้งแรกชอบเลย
ครับ โอ้ขอบคุณครับครับผม
ขอโทษนะคะเมื่อกี้ตกใจพูดผิดไปนิดนึง
ได้ครับจะบอกข่าวดีสำหรับแฟนเพลงรุ่นคุณพ่อด้วยครับก็ปีนี้ไม่แน่อาจจะได้มีโอกาสเห็นการได้กลับมารวมกันอีกครั้ง
เหรอ
น่าจะเป็นหลายๆ
ตื่นเต้นน่ะ
น่าจะเป็นโอกาสที่หลายคนเฝ้ารออยู่ครับ
เพราะรอจริงๆ
ครับผม
ที่เวลาเจาะจงมาเวลาจะเล่นเนี่ย
ครับผม
เราเข้ามาในนี้ในยามาฮ่าเนี่ย
Music Square ครับ
พี่สงสัยว่าต้องเลือกตัวนี้อ่ะ
วันนี้พี่แหนบอกว่าอยากจะถ่ายแบบเล่นเปียโนอะไรเงี้ยผมเลยแนะนำให้มาว่ามากันที่
ใช่
Yamaha Music Square ที่ Central Embassy เพราะว่าผมรู้สึกว่าที่นี่มีอะไรหลายๆอย่างที่ผมชอบคือเดินเข้ามาเนี่ยมีเปียโนให้เลือกหลายตัว สาเหตุที่ผมเลือกตัวนี้เลยเพราะว่าเป็นหนึ่งในเปียโนที่ผมชอบมากชอบเสียงตัวนี้เป็นยี่ห้อ Bösendorfer นะครับเป็นของเยอรมันแล้วก็เป็นรุ่นของโยฮันสตราสด้วยโยฮันสตราสเป็นคนแต่งเพลงนี้ครับ
อ๋อที่เต้นอย่างงี้ไง
<laughs> ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับเป็นรุ่นพิเศษครับของเขา
อาจารย์ แต่วันนี้พี่แหนมีอะไรมาเซอร์ไพรส์
ได้เลยครับ
ทุกคนทำกันหมดเลยในกลุ่ม
ครับ
ของเพื่อนคุณแม่แต่เราไม่ได้ทำ
ครับ ครับ
นี่ตึง
อ๋อ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราต้องโพสต์ใน IG
ทุกคนทำด้วยกัน ครับ
คือแฮชแท็กนะคะ
อ่า
รักจริงๆนะคะรักจริงๆ
ครับผมครับ
แต่เผอิญนี่พูดจากใจจริงนะเมื่อกี้เดินมาข้างๆเนี่ยมีร้านคาแรงเนี่ย
ครับ อ่า
แฟนคลับมาก
<laughs> อ๋อครับผม
ไปเลือกซื้อของซื้อมาฝากหนู
โอ้ขอบคุณครับ
เฮ้ยเรื่องจริงเนี่ยทำไมมานี่จริงๆไม่โกหก
อ๋อได้ครับผม
เดี๋ยวบอกให้น้องโตเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าใช้ยังไง
ครับผม
นะคะว่าน้องโตนะคะค่ะค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้น้องโตอะสอนพี่แต่ที่สอนพี่เนี่ยพี่ก็ต้องมี
ได้ครับ สอนร้องหรือว่าสอนเล่นครับ
สอนเล่นสอนร้องสอนกด
อ๋อ นะครับ
โอ้
อ๋อ
เอามา อะไร
ครับ <laughs> ผิดตัว
รักกันจริงๆกับหนุ่มคนนี้นะคะ โตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรที่คราวนี้ขอเปลี่ยนแนวจากหนุ่มเจ้าของเพลงแอบรัก มาทำหน้าที่ส่งมอบความรักให้ได้หวานเวอร์โดยซิงเกิลใหม่ล่าสุด รักจริงๆ เพลงบอกรักในจังหวะสนุกสนุกที่พี่แหนนะจ๊ะของเราจะได้โยกตามโยกหน้าโยกหลังกันเลยค่ะงานนี้ ระวังหลังด้วยนะคะพี่แหน ก็ต้องบอกกันเลยนะคะว่าเพลงนี้รักจริงๆ
รักจริงๆเอามาให้เธอคือรักจริงๆยินดีให้เธอเก็บไว้จริงๆกรุบกริบกรุบกริบแน่ๆนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหน
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ